ในฝัน ผมชื่อมาศครับหมอ
มาดเหรอครับ
ฉันคือเทียนชัย และฉันเป็นพ่อของเธอ
พ่อ
แกไม่ใช่นิก
ฉันอยากรู้ตอนนี้ บอกฉันมาว่าช่อฟ้ามันอยู่ที่ไหน บอกฉันมา บอกฉันมา
บอกก็ได้
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกเป็นพ่อฉัน
ช่อ
เท่ากับว่าทั้งหมดที่ฉันทำมาเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยใช่ไหม
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอ รู้ดีหนทางที่ใจเหลือกเดินมันหนักแค่ไหนต้องมีบาดแผลมันสักเท่าไรไม่เคยรีรอร่างกายบอบช้ำยังไงไม่ทำให้ใจฉันท้อเดิมพันชีวิตที่เหลือเพื่อเธอที่อยู่ข้างหลัง ฉันยังหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝัน ไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสี่ยงเพื่อสักวัน วันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแสงสว่างตายเป็นตายคือจะขอสู้ด้วยหัวใจ ถึงยังไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนบางทีสุดท้ายไม่ได้อะไรก็ยังภูมิใจที่สุดยังน้อยได้ทำเพื่อคนที่ใจฉันรักจะฝ่าพายุด้วยแรงศรัทธาและเชื่อสักวันฉันยังหวังจะเดินมุ่งไป และจะทำมันสุดใจแม้ต้องหกล้มสักเท่าไรชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสักวันต้องเจอปลายทางที่สองเราเคยฝัน ไม่เสียดายอะไรจะไปจะเสี่ยงเพื่อสักวัน วันที่เรายังหายใจวันที่งดงามวันที่พบแส งสว่าง ตายเป็นตายก็จะขอสู้ด้วยหัวใจ
สนับสนุนโดย สี่ จี Plus จาก TrueMove Edge Corolla Altis ใหม่
ห้องนลินเป็นยังไงบ้าง
ปลอดภัยแล้วครับ
ไปครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างดีขึ้น
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ก็ตายแล้วนะ
นี่ช่วงเวลาอู้เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหหมวดแหมไปตอนนี้ก็ได้นะโอ้โห
เจ็บไหมเนี่ย
โอ้โหไม่แล้ว
โอ้ยแข็งแรงนี่หว่าเนี่ย
แรงด้วย
แข็งแรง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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หน้าไม่ค่อยเหมือนพ่อเลยทำไมอ่ะ
ลือเนี่ยควรจะได้แต่งงานแต่งการสักทีนะอาติ เพราะมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มีจุดหมาย ที่มากกว่าเรื่องการเรื่องงานซะอีก เพราะเราจะไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป เราจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา ให้ดำเนินไปได้ด้วยดีทั้งหน้าที่การงานและชีวิตในครอบครัว
นั่นใช่ไหม สิ่งที่แกต้องการ
ใช่ ตราบใดที่ ผมยังรักช่อ มันก็จะยิ่งทำให้คุณ ตกอยู่อันตรายมากขึ้นเรื่อยๆนะช่อ
มีการติดต่อกับองค์กรไทเกอร์ ซึ่งถ้าเราเข้าไปหาข้อมูลจากมันได้ อาจจะทำให้เรา ได้รายชื่อเอเย่นรายใหญ่ ตอนนี้มันกำลังจัดงานนิทรรศการและขายรูปศิลปะเพื่อการกุศล ผู้พันสามารถเข้าไปสืบในงานนี้ได้ ผมติดต่อร้อยตำรวจโทหญิงนิชาภาไว้เพื่อเป็นนางนกต่อให้แล้วครับ Wi-Fi นี้มันเร็วจริงๆเลย
Hello, sir. My name is Steve. Very nice to meet you.
Hi, Steve. My name is Gritty.
Gritty.
Nice to meet you too.
Yeah, how you doing today?
Yeah, yeah, I'm fine.
Enjoying the art gallery?
Yeah.
Yeah? Cool. And your name is?
Um, Molly.
Molly. Wow.
Oh, my sister, she likes your work very much.
Wow. So you two are...
He's my brother.
He's your brother. Wow. Okay. Interesting.
I'm single.
You're single. Nice. I'm single too.
<laughs> Okay, can I leave her with you for a while? I'll be back. I want to go to the toilet.
All right. Yeah, sounds good. Uh-huh.
Please take her around.
All right.
เดี๋ยวพี่มานะ
Would you like a drink? Yeah. We have some red wine right here.
ห้องเป้าหมายอยู่บนชั้นสองครับ
นกต่อของเราทำงานแล้ว
ตอนนี้ทางโล่งครับผู้พัน
แน่ใจนะ
ครับ
ถ้างั้นว่ามาไปต่อได้
จากจุดที่ผู้พันยืนอยู่เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเจอประตู เปิดประตูเข้าไปขึ้นชั้นสองครับ ระวังตัวด้วยนะครับผู้พัน
ทราบพี่อยู่บนละ
ผู้พันครับมันอยู่หน้าแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว จะมาทำอะไรเนี่ย
ผมมางานแสดงภาพนะครับ
แถวนี้ไม่มีงานแสดงภาพห้ามคนนอกเข้า
ผมคงจะหลงทางพอดีผมกำลังเดินหาห้องน้ำนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ผู้พันครับ มันอยู่ห้อง เจ็ดศูนย์สาม ผมจัดการเปิดห้องให้แล้วครับ ผู้พันครับ สตีฟกำลังมาที่ห้องครับ ครับ
Right in here. All right, baby, I got something special to show you. It's my sweet. I got something very special to show you.
I need to go to
It's your lucky night. Hey, just one minute.
Steve, I need to see my brother.
No, just two minutes, don't worry.
No, no, sorry.
No, no, he, he's all right. He's downstairs. You don't worry. Who the hell touched my papers? Hey, get back here! Who touched my papers? Who touched those documents, huh? You know something about this.
No, it's not me. No, no, no. No, it's not me.
Look in my eyes. Hey, hey.
It's not me. Help!
You're lying.
Help!
You're lying. I can see your eyes.
Help!
ลุกขึ้น นายครับ คนของเราบาดเจ็บอยู่ข้างล่าง คาดว่ามันไม่มาคนเดียว ไปก่อนครับนาย
Get his ass! Another bomb!
ชีวิตนี้ยินดีจะพลีลงไปมันเพื่อเธอเชื่อสัก